เมื่อสิ้นเสียง คำสั่งตัวขมังสินชัย วันนี้จะยก ทัพใหญ่ เจ้าอย่างดีควาย ดีเคว
พวกเราคือนายทัพหน้าที่ไม่มา ย่อท้อ ขอเปรียบเหมือนดังเจ้าพ่อ ขอร้ายแบบจระเข้
เรานี้ก็ยอดฝีมือ ที่คนเขาลืมกันลอน เราเป็นแม่ทัพหน้ามน เราคือคุณพล คนเทพ จะได้รำทำท่า ด้วยเพลงพม่า ทงเลง
ชื่นชมครับ ความสวยงามด้านเวทีครับจากพระเอกผู้นำทีมงาน เพลงนพรัตน์ ไม้หอมเพลงน้องกร รัชนนท์เพลงเบิร์ดเดย์ ศรทอง
ครับ
นี่ครับชมการไร่รำในชุด
ตรวจพลพม่า
ขอบพระคุณคณะเจ้าภาพ ขอบพระคุณพี่จ๊ะนงผณีด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่แล้วก็ครอบครัวมหาดไทยทุกคนนะครับที่ดูแลให้การต้อนรับพวกเราทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมเป็นอย่างดีจะมีงานการครั้งคราติดต่อได้ใช้นำเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หก ศูนย์ เก้า
ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับในเมื่อการเวลาเปลี่ยนไป บัดนี้องค์พระราชบุตรมังสีจะ ทำตามความประสงค์ขององค์สมเด็จพระราชบิดา เพราะพระองค์นั้นต้องการให้รัชทายาทเพียงหนึ่งเดียวของพระองค์ มีความเป็นชายชาตรี สืบต่อพระราชสมบัติแห่งแผ่นดินตองอูประเทศ องค์พระราชบุตรมังสีจะจึงขอรับอาสากรีธากองทัพพร้อมด้วยเหล่าขุนพล เข้าสู่ณแผ่นดินหงสาวดี พร้อมด้วยองค์พระพี่นางเปลวขยี ถึงแม้พระองค์นั้นจะเป็นอิรสตรี แต่พระองค์นั้นได้รับการฝึกฝนทั้งเพลงดาบและเพลงทวนมาตั้งแต่เยาว์ชนสา จากองค์สมเด็จพระราชบิดาและราชครูนรธา จึงกรีธากองทัพขึ้นสู่แผ่นดินหงสาวดีในครั้งนี้ด้วย ชมบทบาทการแสดงของนางเอกน้องแอ๋ม ชญาภารับบทเป็น องค์หญิงเปลวขยีครับ
ยังไงก็ฝากติดตามทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมได้ที่ เฟซบุ๊ก คณะนพรัตน์ ไม้หอมแฟนเพจครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้พบกันที่วัดตะพัง จังหวัดปทุมธานีครับ ทีมงานทองหยอดลูกนารายณ์
แล้วนพรัตน์ล่ะ
ไม่ได้ไปครับอยู่บ้าน
ไปสิเราไป เราไปวันไหนวัดตะพังเนี่ย
จำไม่ได้ครับ กราบขอบพระคุณแม่ค้าแม่ขายด้วยนะครับที่มาสร้างสีสัน นะครับให้กับ งานวันนี้นะครับยังไงก็อย่าเพิ่งกลับนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับรอเก็บเวทีกับเก็บร้านพร้อมกันนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทีมงานเนอสุพรรณด้วย
ครับผม
ที่มาไลฟ์สดในค่ำคืนนี้ครับภาพชัดเสียงแจ๋วต้องเนอสุพรรณเท่านั้นครับ นี่ครับบทบาทการแสดงจากองค์จอมจตุรงค์นำทัพเพลงไออนันต์ของดีจากจังหวัดราชบุรี เป็นพระเอกคนเดียวที่รับงานไกลแค่ไหนก็ราคาหมื่นเจ็ด
โอ้โห
คุยกันได้ครับ
ครับผม
แล้วแต่ท่านจะสะดวก นี่ครับศิลปะศิลปินบนถิ่นไทย
นี่คือพระเอกบุญทองครองใจจากไมค์ทองคำซีซั่นสิบครับ ผู้ผ่านเข้ารอบสิบแปดคนสุดท้าย หัวใจศิราเรื่องราวจะเป็นเช่นใดครับ อ้าว เฮ้
ทหารทั้งสี่เหล่าทัพเตรียมตัวให้พร้อม ใครถอยแม้แต่ก้าวตีนกากูจะกุดหัวมันด้วยมือของกูเอง
เป็นใครเนี่ย
มันไม่พูดกูพูดแทนมัน
อ๋อ
แล้วมึงคิดดูเดินยังกูจะถึงปากทางอ่ะ กูว่าสว่าง
และ นี้แสนยานุภาพแห่งตองอูประเทศนำโดยองค์พระราชบุตรมังสีจักรพร้อมด้วยองค์พระพี่นางเปลวขยี กรีธากองทัพขึ้นสู่แผ่นดินหงสาวดี โดยมีแม่ทัพมังสินชัย
ต้องเดินด้วยเหรอ
มังสีชาติ
ก็ไม่รู้เห็นมันเดินกูก็เดินด้วย
มังนาลา
ไปให้ต้องเดินเหมือนเหมือนเขากันด้วย
เอาเข้าด้วยเหรอ พร้อมด้วยมังก๊อปมังแปงและมังต๊อบ เข้าสู่